ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ไฟอัฟฟอบบ้าตามหาฟอบบ้านั่นเอง จากที่ผมเคยเล่นเกมฟอบบ้าผมก็เบื่อมากเลยนะคะผมก็เลยมาเล่นเกมไฟเดอะฟอบ บ้านะครับเราก็จะไปลุยกันเลยสามสองหนึ่งลุย โอเคนะครับ เรามาเข้าอยู่ในเกมแล้ว เนี่ยมันบ้านของฟอบบ้านี่นะ อืม เอ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมมีหูอย่างนี้เราก็เจอฟอบบ้าเย้ อืม เออเอ้ยอะไร คุริอะไรคุยยังไง มิสฟอบบ้า นี่ไงมิสฟอบบ้า มีอะไรกินมั่ง อืม โอ๊ยอะไรเนี่ยฟอบบ้าเด็กโอเค อืมโอ้ยมีอะไรบ้าง อ้าวอะไรเนี่ย บออุบอปุ่น ฮะขี้ฟอบบ้า โอ๊ย ขี้ฟอบบ้า เอาไปดูกันนะ นี่ดีกว่า นี่อะไรอ่ะ เอ้ย ทำไมผมปีนได้อ่ะ ว้าว โอ้วิ่งเร็วได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยฟอบบ้าน มาหลายโอ้โห เอ้ยทำไมตรงนี้มีหญ้าด้วยนะ ปกติลูกอันไม่มีหญ้านะลองเก็บดูดิ ฟอบบ้าหญ้าโอ้ ผมหาได้ทั้งหมด ห้าตัวแล้วไปเราใช้ความเร็วกัน แต่ว่ามันมีสนามเด็กเล่นด้วยนะทุกคน อะไรเดี๋ยว โซนิกฟอบบ้า ผมเห็นตั้งนานอะไรอะไรแดงๆ ละ I love ฟอบบ้าโอ้รักมากโอ้ เรามาดูในน้ำนี้ในน้ำอาจจะมี ถ้าไม่มีก็บ้าแล้ว นี่ไง ฟอบบ้าน้ำ นอนอาบน้ำไม่โทรน้ำ เราลองมาดูตรงนี้ กระโดดไม่ถึง ผมตัวเตี้ยถึงแล้ว โอ๊ะ อ่ะ สงสัยต้องแปลงร่างเป็นฟอบมา อืมช่วยคอยด้วย โอ้ โอ้ย อืม แต่ว่าเสียง ปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เราเจอฟอบว่าหมอ แล้วฟอบว่ามีมือไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย ฟอบว่าเหมือง ฟอบว่าช่าง ไม่ไหวแล้วขอดูคำใบ้หน่อย อยู่ที่สีเขียว บ้านสีเขียว บ้านสี ขอบใจมากคำตอบ ขอดูล่างๆอ๋อลองดูในนี้เรียกฟอบว่า อยู่ที่เหลี่ยม เหลี่ยมในใต้ด้านล่าง เฮ้ย นี่เราอ่ะ โอ้ยเราต้อง ค่อยกันเร็ว ว้า ตกใจ เราไปดูดิ นี่ไงฟอบบ้าฟอบบ้าธรรมดา แต่เป็นฟอบบ้าเวอร์ชันวงกลม อืม อืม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 โอเค ไปดูพระราชาที่ว่าจะมีมันอยู่ จริงหรือไม่ อ๋อ ค่อยๆ อยู่ที่บ้านใช่ไหม นั่นไง พระราชา ฟอบบายอะ แต่เลยเวอร์ชั่น เราไม่รู้ ช็อกโกแลตมันมีไหม อันนี้ นั่นไงช็อกโกแลตฟอบบ้าช็อกโกแลตฟอบบ้าช็อกโกแลต หมดแล้วเหรอ งั้นเราก็ไป นี่อะไร อะไรยูนิคอร์นฟอบบ้า ผมบ้าขนาดนั้นเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านมา เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยนี่มันหูเหรอฟอบบ้าอะไรวะ นะ อันนี้ บิ๊กฟอบบ้า บอกว่าอยู่ที่กำแพง นี่ไง นี่ไงทุกคนผมเจอแล้วต้องไปว่าสีฟ้า ใครเมื่อกี้ใครจะไปลองไปบ้าง โอ้ โหต้องเดิน ตั้งนานเนาะ เออกระโดดดิวะ โอ้ยังไง อืม อะไรวะ ลูกอมเหรอ ขอลองไปกินหน่อยนะครับไอ้ฟอบว่าตัวตลก วันนี้เราหามาได้ สิบหกตัว ขาดี ห้าตัว อันเดียวขาสี่ตัวบอยเนี่ยมันบอกว่าเข้ากรุ๊ปของผู้สร้างฟอบบ้า ผมไม่เข้า เข้าไม่เป็น อ่ะ ลองลงไป อ๋อ โอ้ย ไม่โดนนะมันต้องเสี่ยง โชค อือหือ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ดูบ้านฟ้าเสร็จหรือยัง เออยังไม่ได้ดูบ้านฟ้าเลย ยังไงก็ยังไงนะดูบ้าน อืมอะ เชฟฟอบบ้า มีอะไรอีก อ๋อตอนนั้นผมเร็ว เกินไงมันก็เลยไม่ทัน โดน โอเค นี่ไงบิ๊กฟอบบ้า โอ้ยเผื่อมีอะไร ตอนนี้เราก็ขาดอีก สองตัว ก็คือเบนฟอบบ้ากับ อ๋อโอเค เมื่อกี้เหมือนเห็นหมูเหลืองๆนั่นไง อาจจะเป็นเบนแล้วเปล่าเบน เบนจ๋า เบ